เยี่ยมชมแวะเวียนนะครับโรงกลึงช่างชาโคราชนะครับ ก็อันนี้ก็ผมก็มาทำชาม ก็ปรับองศานะครับ สูตรช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ สูตรช่างเหลี่ยมนะครับ หน้าไม่ตึงไม่ดึงนะครับนะ
อืม
<laughs> ก็นี้ปรับ องศานะครับ 2 องศา
2 องศา
นะครับ อาจารย์ชาต้องจิกนั่นลงอีกหน่อยหนึ่ง
อ่า
ต้องจิกนั่นลงอีกนิดนึงจิกเพื่อที่จะให้มันเข้าเบ้าตรงนี้ ที่จะให้มันเข้าเบ้าตรงนี้ ในเวอร์เนียมา ก็ใครที่เข้ารับชมนะครับ ก็สามารถนะครับ สั่งได้นะ สั่งได้นะครับ ชามช่างเหลี่ยมนะครับ หน้าไม่ตึงไม่ดึงนะครับ เอาสัก25เอาสัก25เด้อ สัก25
30พอดี25พอดี
เอา25นะ โอเคนะครับ ก็วันนี้มาแวะเวียนนะครับ เยี่ยมชมโรงกลึงช่างชานะครับ ก็ช่างชาก็ลงเครื่อง milling นะครับ เครื่อง กลึงนะครับ แล้วก็ เจียบ่าลงละ รอ อะไรนะ
ไม่ฟัน
รอเครื่องคว้านนะครับก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ ก็วันนี้มาเยี่ยมชมโรงกลึงช่างชาโคราช อันนี้คือองศานะครับ ปรับองศานะครับ สูตรช่างเหลี่ยมหน้าไม่ตึงไม่ดึงนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับ ราคาสามารถทักมาได้เลย นะครับ
มีหน้าไม้ไหม
หน้าไม้เดี๋ยวทำให้ เดี๋ยวทำให้เป็นเดี๋ยวลงคลิป
โอ้ คลิปให้ใช่ไหม
หน้าไม้ให้ครับผม เดี๋ยวลงคลิปหน้าไม้ให้25แล้วก็ปาด2 องศา
ได้แล้ว
2 องศาแล้วนะ ได้แล้วใช่ไหม เฮ้ย มัน
น้อยไปไหม27
เอาเข้าไหนอีกหนึ่ง
มันแนวตรง ถูกต้อง
แต่อันเนี้ยอันนี้มาประมาณ ประมาณ23 24เอง
เออ
25ก็ได้ ประมาณ25
เผื่อเลยก็ได้นะ สวัสดีครับ
ก็
เข้ามาแล้วทักทายหน่อยครับ
ซ้ำ ยังไม่มีใครทักเลย
โอ้โห
โอ้โห
เงียบกริบเลยเนาะ
ใช่ ดูแบบมีมารยาทมากเลยอะ เนาะ
เงียบกริบเงียบกลับ
ไม่มีสอบถามเลยนะครับ ราคาสามารถสอบถามได้นะ เอาละชา เอาช่างชา อันนี้คือ อันนี้ผมชามอันนี้ผม เพิ่งคิดค้นกับช่างชา เดี๋ยวหน้าไมค์เดี๋ยวลองกันอีกทีนึง
เดี๋ยวถ่ายคลิปไปดู
เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ก็สามารถเอาราคาย่อมเยาเนาะ เอาเท่าไหร่ช่างชา พร้อมเม็ดพร้อมอะไรไล่เม็ดพร้อมอะไรให้หมดเลย ราคา พร้อมสติกเกอร์ เอามีสติกเกอร์สองสติกเกอร์นะ ทั้งของช่างเหลี่ยมทั้งของช่างชาเลยนะ ของโรงกลึงช่างชาเนาะ สติกเกอร์ให้2เลยนะครับ โรงกลึงของมีสติกเกอร์โรงกลึงช่างชาโคราชนะครับ แล้วก็
โอ้มันเงาเลยวะ
สติกเกอร์ช่างเหลี่ยมเชียงราย
นะ เงาวิ่งเลย
ได้แล้ว ได้
ไม่มีดเงา เดี๋ยวกูปรับมีดยังไงเงาโคตร
ไหน
เงาเกิน
ไม่เงาน่าเกลียดเลยนะ อันอื่นไม่เงาเนาะแต่อันนี้เงาเนาะ
ไม่เอาเงาหน้าเกลียดโห
แต่อันนี้คือพอดีลูกค้าไม่เอาไม่ต้องปรับเงานะ
อันนี้เขาไม่เอาเงา
เขาไม่เอาเงานะครับ
ชอบด้าน
คือเอาให้มันด้านอย่างนี้แหละนะ แต่พูดถึงว่า ถ้าจะเอาเงาก็ได้นะ
ได้ กัน
แล้วแต่คนชอบนะครับจะให้ปรับองศาแบบเงาเลยก็ได้นะ
เงาโคตร
เงาอยู่นะช่างชา
เงาพริกเลย
เออ โอ้ เงาเลยเนี่ย
เดี๋ยวเปลี่ยนเลย
เงาเกิน ก็ ปรับไปหน่อยไม่ได้นะ
ไม่ได้สองสาวแล้ว เริ่มเงา
โอเค
เอ๊ะ
เป๊ะ อ่ะทีนี้ก็ขุดเลย
รุดเลย
ขุดเลยนะครับใช้เครื่องมิลลิ่งเลย เดี๋ยวต้องทำไอ้ตัวอันนี้ด้วย ขุดเสร็จปุ๊บปาดตัวนี้แล้วแต่งหน่อยนึงต้องแต่งขอบแต่งอะไร ก็ใครที่เข้ามาแล้วนะฮะเข้ามาชมรับชมแล้วนะครับก็สามารถ ทักทายกันมาได้นะช่างชาพร้อมที่จะตอบให้แล้วนะครับ
ว่างมากเจ้านี้
<laughs> นะครับช่างชาพร้อมที่จะตอบนะครับก็เดี๋ยวอีก
ว่างจัด
สงกรานต์หลังสงกรานต์นะอีกทีนึงจะได้ทำหน้าใหม่ให้ คือตอนนี้ก็กลับสงกรานต์ไงพักหยุดยาวนะครับ ก็ใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับก็ สั่งได้นะเนาะช่างชาเนาะหรือว่าจะรอดูหน้าไมค์ก่อนก็ได้
ได้ เออ
เนาะ คือให้คนขี่คนอะไรให้แบบเห็นจะจ่ากันเลยเนาะว่าได้เท่าไหร่เนาะช่างชาเนาะ ก็เดี๋ยวเอารถผมไปลองก็ได้รถ อะไรก็ได้คลิกนะสำหรับคลิก PCX นะเดี๋ยวเอาไม่งั้นก็เดี๋ยวรถช่างชาก็ได้ PCX เนาะคือรถช่างชาคือเครื่องเดิมๆไม่มีอะไรสักอย่างเลยเดิมสนิท
เดิมสนิท
จะเอารถช่างชาก็ได้นะครับสามารถสอบถามได้นะเรื่องราคาอะไรกันเองมากเลย พร้อมเม็ดพร้อมอะไรพร้อมไล่ให้หมดเลย นะครับก็ ช่างชา พร้อมที่จะทำให้เลยนะครับคือเนี้ยผมกับช่างชามาคุยกันเรื่องปรับองศานี่แหละนะ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะ ก็อันนี้คือ <laughs> สูตรเพิ่งคิดค้น เพิ่งหาได้นะครับก็คนดู6คนแล้วช่างชาโอ้โหเยอะมากนะ
<laughs> 6 ล้านเลยเนี่ย
6 ล้านคน
บอสดีใจ
นะขอบคุณนะครับขอบคุณคนดู6ล้านคนนะครับก็ เอางี้ หลังสงกรานต์ เอารถช่างชา ลองให้เลย
ลองเลย
ส่งหน้าไมค์ให้เลย
อืม
นะครับ
ยังไง
อ
มีการปัรับ
นนี้สูตรช่างเหลี่ยมหน้าไม่ตึงไม่ดึงนะครับ นะ ชามนะครับ ช่างเหลี่ยมนะครับ หน้าไม่ตึงไม่ดึงนะครับ ถ้าจะขับนี่ต้องทำหน้าให้ตึงนะ ต้องทำหน้าให้ตึงหน้าไม่ตึงนี่ไม่ดึงเลยรถจะไม่ดึงนะครับต้องทำหน้าให้ตึง
อืม
นะครับ อ่ะเร็ว ดูช่างชาก่อนก็ได้เอารับชมช่างชาก่อนนะครับ
ฝากติดตามด้วยฝากติดตามด้วย
รู้ฝากติดตามด้วยนะครับโรงกลึงช่างชาโคราชนะครับ ก็สั่งที่ผมก็ได้สั่งที่ช่างชาก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวสติกเกอร์มีทั้งสติกเกอร์ของโรงกลึงช่างชาโคราชแล้วก็สติกเกอร์ช่างเหลี่ยมเชียงรายให้ไปเลย โอเคนะช่างชา สั่งได้นะครับ <laughs> สอบถามได้นะครับสอบถามช่างชาได้นะช่างชาเงียบช่างชา จะหลับแล้วเนี่ยง่วงแล้วนะครับ ช่างชาง่วงแล้วนะครับสามารถถามได้นะช่างชาพร้อมที่จะตอบนะครับ โอ้มีเสียงเพลงหรือเปล่า
อืม เป็นไรแล้วบอ
มีเสียงเพลงหรือเปล่า
ได้อยู่ ไม่เป็นไรไปปิดเสียงอะ
เอาเลย
ถือเลยถือเลยนะ
นะตอนเดี๋ยวมันมี <laughs> ทีมันมีเสียงเพลงนะเดี๋ยว ไหนตรงไหนเขาจะชาปีตรงไหน
รถตัวนั้นแหละ รถชุดอะ
อ๋อโอเค กลัวจะโดนลิขสิทธิ์นะ <laughs> ไม่รู้ว่าเข้าไปหรือยัง
น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ
ฮะ
น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ
โอ้ จบข่าวเลย เป็นไรไหม อาช่างชาถ้าโดนลิขสิทธิ์ไม่ลบได้ไหม
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้ เพิ่งนึกออก
โอ
เปิดคลิ้ปตั้งนานเปิดเพลงตั้งนาน
ยตายตาย
เปิดเพลงตั้งนานเพิ่งนึกออก
อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่ามีลิขสิทธิ์ไหม โอเคนะครับสามารถสั่งได้นะ
จบแล้วเนี่ย
โอ้ยมัน ไปดูก่อนช่างชาเผื่อโดนลิขสิทธิ์ต้องลบทิ้ง
อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดไหลไปเลย
นะ
ไหลไปเลย
ได้ไหม
ไหลไปก่อนไหลไปก่อน
อ๋อ เอาให้ช่างชาให้ไลฟ์ไปก่อนนะครับ ผมกลัวอย่างเดียวกลัวโดนลิขสิทธิ์ไง ชาม PCX ใส่ชาม PCX 160 ใส่150ได้ไหมไม่ได้นะ
ได้
ไม่ได้นะครับไม่ได้ PCX 160 ก็เอาของ PCX 160 เลย ต่างหากนะ
แต่ถ้าพวกคลิปพวกอะไรใช้กันได้
แต่ถ้าของ เฮ้ย PCX ตัว 2017 ก็ไม่ได้
อืม
PCX 2017 ก็ต้องใส่ของ 2002 ของคลิกได้ถ้า 2017 อ่ะ
ใช่
2015 2016 2017 2014 ใส่ของคลิกได้ แต่ว่า 2018 19 20 ต่างหากเนาะช่างชา
ใช่ เฮ้ย 19
แล้วก็ ฮะ
19 20 18 19 20เท่ากันได้
ไม่นะ ก็18 19 20 ก็คือของชามของตรงรุ่นเลย
อ่า ใช่
แล้วก็ของ160 อันนี้ก็ของ ตรงรุ่นเหมือนกัน ก็คือเอาชามเดิมมาขุดได้นะส่งชามเดิมมาขุดมาทำได้ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไปเปลี่ยนชามแล้วนะผมแนะนำเลยให้เปลี่ยนสายพานพร้อมด้วยนะ
อ่าใช่จบ ถ้าไม่เปลี่ยนมันองศามันถ้าชามแล้วสายพานมันลื่น
คือสายพานชามมันเดิมมันจับองศาชามเดิมไปแล้วไง
ลื่น
มันจะลื่น เน้นนะครับถ้าเปลี่ยนชามแต่งนะ ให้ เปลี่ยนสายพานพร้อมกัน ด้วยเลยนะ
อืมถ้างั้นไม่แรงนะบอกไว้ก่อน
จะดีที่สุด ครับผม
ถ้าสายพานเคยใช้แล้วมันจะอืดอืดหน่อย
แล้วบางทีเวลาเดินเบามันชอบตีแข้งป๊อกป๊อกป๊อก
ถูกต้อง
มันหย่อนละ องศามันจับชามเดิมไง
อืม ประมาณนั้น
ไม่ได้นะครับของ PCX 160 ก็คือต้องเป็นชามของ PCX 160 เลย นะครับ โอโซน Channel โน นะครับไม่ได้นะครับโอโซน Channel นะครับ PCX 160 ก็ต้องเป็นชามของ 160 เลย นะครับ ก็มีเหมือนกันนะชาม 160 ไหนช่างชาเดี๋ยวที่ทำไว้แล้ว
นี่ไง
ไหนอ๋อนี่
ส่วนนี้
นะครับชามของ 160 ทำไว้แล้ว อันนี้สำหรับรถเดิมนะ
อืมเดิม
เดิม ท่อเดิม แคมเดิม เฟืองเดิม อันนี้นะ 3ใบนี้นะครับ ของเดิมเลย ทำไว้แล้วนะครับ เนี่ย ทำไว้ให้แล้วนะครับ ของ PCX 160 ตัวนี้เลย นะครับ อันนี้ก็ ขุดใช่ไหมช่างชา
ก็
โอ้โหเนียนกิ๊กเลย
หาองศามันได้ก่อน ให้มันเท่ากันก่อนนะ
อ่า
ถ้าไม่หามันไม่ได้เดี๋ย ถ้าไม่หาองศามันไม่เป๊ะ
อ่าฮะ แหมสุดยอดนะช่างชานะ
สงสัยต้องมาทำคลิปตรงนี้แหละ
เก่งทุกอย่างนะช่างชานี่นะ <laughs> เฮ้ยหน้าตาอย่างนี้ไม่น่าคิดได้ไม่น่านี่นะเก่งทุกอย่างเลยนะไม่น่าเชื่อนะครับ เก่งจริงๆฮะ
นี่ด่าหรือชม อันนี้ด่าหรือชม
ก็คนเขาชมด่าตรงไหนไม่ได้ด่าสักคำเนาะก็บอกว่าเออคนอย่างนี้เห็นหน้าตาอย่างนี้นะครับโคตรเก่งนะ
อ๋อ
อืม สอบถามได้นะใครที่เข้ามาดูแล้วสามารถสอบถามได้นะครับ
พูดคุยกันได้คอมเมนต์มา
พูดคุยกันได้นะครับ
เออ
ช่างชาพร้อมที่จะตอบคำถามนะครับ พร้อมมากนะครับช่างชา
ขออย่างเดียวอย่ายืมเงินก็พอ
อย่าทักมายืมเงิน
อืม
โอเคนะครับอย่าทักมายืมเงินอย่างเดียวแค่นั้นนะครับช่างชาบอก จะเอาให้เสร็จเลยเหรอ
นะ
จะเอาให้เสร็จเลยใช่ไหม
ใช่
ถ่ายให้เสร็จเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่จบเลย
เอาให้จบเลยใช่ไหม
เดี๋ยวหลังสงกรานต์มาเจอกันเรื่อง
หน้าไหมดูหน้าไหม
หน้าใหม่ใช่
เนี่ยมันต้องขุดด้วยนะต้องขุดช่วยนะเดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าโดนมือนะลื่นนะ
โอ้ขุดแต่งแค่นั้นได้แล้ว
เอาลงอีกหน่อยนะ พอไหม
มันตรงไปไหม
นะ
มันตรงไปไหม
เอามาตรงไป
ได้ไหม มัน อันนี้กี่องศานะ
อืม
ปรับเนี่ยกี่องศานะ ปรับให้นอนอีกนิดนึงไม่ได้เหรอ
ให้มันเอียงมานี้เดี๋ยว
ให้เอียงลงไปเนี่ยหรือว่าแค่นี้พอ
มันจะไม่เข้าองศามันเดี๋ยว มันจะไม่เข้าองศานั่นมันเดี๋ยว
อีกสัก 0.5 ไม่ได้เนี่ย
นะ
อันนี้เพิ่งทำกันนะ <laughs> เพิ่งทำนะชา
ลอง
ลองนะอันนี้ลองนะ
ลองจะได้เลยนะ
ก็เดี๋ยวหลังสงกรานต์เดี๋ยวมาทำให้ เดี๋ยวทำหน้าใหม่ให้ อันนี้อะไร20
อันนี้10 องศา
20เนาะ
นี่
ไหนอ๋อ10
เออ10 องศา มันเป็นแนวเดิมของมันที่มันขึ้นมา
อีกนิดมันได้แล้วเนี่ยแค่นี้ใช่ไหม
นี่แหละ
แค่นี้นะ อ๋อตามนั้นช่างชา ภาพชัดกันไหมครับสามารถ <laughs> บอกได้นะว่าภาพชัดหรือไม่ชัดนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับ ก็ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าภาพมันจะชัดไหม ว่ามันจะ แจ่มไหมภาพเป็นยังไงบ้างนะครับก็
บอกเขาด้วยว่าซื้อกล้องใหม่
บอก ไม่จำเป็นหรอก เนาะ
<laughs>
ก็ผมอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าได้ผมไลฟ์สดไปเนี่ยภาพมันเบลอหรือว่ามันชัดประมาณไหนก็สามารถ บอกได้นะภาพชัดไม่ชัดก็บอกมาได้มาติชมได้นะ เนาะช่างชาเนาะ
อืม
ก็ อันนี้ก็จะปรับ องศานะครับ ชามช่างเหลี่ยมนะครับหน้าไม่ตึงไม่ดึงนะครับ <laughs> ก็ นี่นะครับ ช่างชานะครับช่างชาน้ำลายซิ่งนะครับ
อืม กูไปเข้าน้ำลายซิงทำอะไรวะ
<laughs> เอออันนี้สวยว่ะ อันนี้สวยกว่าอีกว่ะช่างชา เนี่ย
โอเค
เอออันเนี้ยสวยกว่าอีกฝั่งเนี้ยสวยนะ ฮะ เพราะถ้าจะให้ดีเอามีด
หืม
มีมีดไหมเออขูดอีกสักหน่อยหนึ่งปรับให้มันเรียบไป
พูดเนี่ย
เข้าใจ คือมันมีคลื่นตรงเนี้ย แล้วเวลาถ้าเกิดว่าเม็ดมันขึ้นมาสุดอะปุ๊บมันจะ เป็นร่องตรงนี้แหละ
อ่า
เม็ดมันจะเป็นร่องเลย ขูดให้มันเรียบอะแต่งหน่อยนึง
งัดนิดหนึ่ง
ใช่ใช่งัดให้งัดขึ้นให้ นิดนึง แหมแน่นอนจริง
หืม
ช่างชานี่เก่งทุกอย่างเลยนะครับ คือถามว่าเก่งไหมก็ไม่ได้เก่งเนาะ
ไม่ถึงจะทำได้
แต่ทำได้นะก็คือเรียนรู้ เนาะ แม่ช่างชานี่สุดยอดมาก หัวไวนะ ช่างชาจบอะไรนะ
ม.3
ม.3เองเหรอโอ้จบม.3ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะ ประสบการณ์ล้วนๆนะเมื่อก่อนเคยอยู่โรงกลึงมาก่อนใช่ไหม
ใช่
เคยอยู่โรงกลึง ในโคราชนี่แหละใช่ไหม
ตั้งตัวนี่นะ
ช่างตวยใช่ไหมอ๋อ เคยอยู่กับช่างตวยมาก่อนนะครับ
เมื่อก่อนช่วยช่างตัวเปิดร้านเลยเปิดร้านใหม่
อ๋อบูเบิกเลยเหรอรุ่นบูเบิกเลยใช่ไหม โอ้สุดยอดนะครับช่างชา ก็ ถ้าในโคราชก็ ร้านช่างตวยเนาะ
ๆโอ้สุดยอดแล้วร้าน
สุดยอดแล้วเนาะ
งานเยอะ
ก็ร้านช่างตวยแกงานเยอะมากนะครับก็ สุดยอดนะครับร้านช่างตวยนะครับ อันนี้โปรโมทให้เลยในโคราชนะ <laughs>
เต็งหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้
น่าจะเต็งหนึ่งเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเต็งหนึ่งแล้ว
งานเยอะเยอะมาก
ก็เดี๋ยว อนาคตช่างชาก็อาจจะ ไล่ตามมาหรือเปล่า
ไม่ขนาดนั้นนะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่า
ฮะ <laughs> ไม่ได้แข่งเนาะไม่ได้แข่งใครเนาะก็คือ
ไม่ สู้เขาไม่ได้
เราทำเราทำเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแล้วก็เพื่อคนข้างหลังครอบครัว
เพื่อนกันเพื่อนกัน ช่างตัว
เอาแค่นี้แหละพออยู่พอมีพอกิน พอเพียง เนาะช่างชา
อืม
แต่ถ้ารวยได้เลยนะดีนะ
มันก็ดีเลยแล้ว
ก็ดีนะเนาะอืม <laughs> ก็ที่ทำมาไว้นี่ก็ทำไว้เพื่ออนาคตของคนข้างหลัง เนาะก็เราจากที่ เราไม่มีอะไรเลยเราหาด้วยน้ำพักน้ำแรงมันน่าภูมิใจนะช่างชา
ถูกต้อง
หาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองอ่ะภูมิใจนะผมว่าน่าภูมิใจมาก คือไม่ต้องพึ่ง บารมีพ่อแม่เนาะ <laughs> ถือว่าทำด้วยลำแข้งตัวเองจริงนะเนาะเราอะเนาะ ถือว่าดีนะ ทำด้วยลำแข้งนะครับก็ ฝากติดตามพวกผมด้วยนะสองคนนะช่างชา
เดี๋ยวหลังปีใหม่อะหลังสงกรานต์อ่ะ
เดี๋ยวหลังสงกรานต์นะหลังสงกรานต์เดี๋ยว
อาจจะมีอะไรคลิป ไล่ชามไล่อะไรด้วย
อ่าฮะ ครับ
จัดเต็ม
ครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยเนาะ ก็ช่องช่างชาอะไรนะ Big Bike Street Channel เนาะ
เออเดี๋ยวเปลี่ยนแล้ว
จะเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ
ยังไม่ดูเลยเดี๋ยว
ก็เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงเดี๋ยวให้ช่างชา
เดี๋ยวโพสในเฟซอ่ะ
แจ้งอีกทีนึงเดี๋ยวโพสต์ในเฟซให้นะครับ ก็ของผมก็เฟซผมก็ช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ ช่อง YouTube ก็ช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ
จัดเต็มเลยใช่ไหม
จัดเต็ม
เหลี่ยมเชียงรายหมดเลยใช่ไหม
ครับผม
ยอด
ก็อันนี้ก็ชามนะครับ ช่างเหลี่ยมหน้าไม่ตึงไม่ดึงนะครับ
<laughs> ครับ ฮะ เดี๋ยวจอดรถครับเกะกะลานครับ อันไหนอันไหน อันไหนเนาะ ได้ครับเกะ
ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็สามารถสอบถามได้นะ ช่างชา พร้อมให้คำตอบนะครับ ช่างชาเหงาปากแล้วนะ ก็หลังสงกรานต์เดี๋ยวมาทำให้เดี๋ยวเอารถช่างชาเลย
เออ
เดี๋ยวเอารถของช่างชาเลย คือรถช่างชาเป็นรถเดิมๆไงเฟืองอะไรก็ไม่มีไงเดิมทุกอย่างไง
เนาะ ใช่อันเดิม เดิมสนิท
เดิมสนิทไงเดี๋ยวเอาให้ดูหน้าไมค์เดิมๆ
อืม
กับหน้าไมค์ที่ ทำปรับองศาเนาะ
อ่า
โอเคนะครับ
ก็จะมีคลิปตรงนี้แหละหลังสงกรานต์อ่ะจะเดินเต็มระบบเลย
โอเค
จะมีคลิปตรงนี้แหละบอกให้ดู
ครับผม ฝากด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะ ครับฝากด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ไหมครับ
ประมาณนี้แหละ
โอเคนะครับก็นี้ก็ องศา ช่างเหลี่ยม <laughs> หน้าไม่ตึงไม่ดึงนะครับ สั่งได้นะสั่งได้นะครับสั่งได้นะครับเดี๋ยวหลังสงกรานต์เดี๋ยวมารับชม คลิปหน้าใหม่กันเลย PCX เดิมๆนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ช่างชา
นะเดี๋ยว กำลังตั้งใจทำงาน
<laughs>